สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราอยู่ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่5สสารรอบตัวเรานะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับเราจะได้เรียนอยู่2เรื่องด้วยกันนะครับก็คือ1สสารและสถานะของสสารรอบตัวเรานั่นเองนะครับ2สมบัติของของแข็งของเหลวและแก๊สนะครับ สสารรอบตัวเรานะครับสสารและสถานะของสสารรอบตัวนะครับวัตถุต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับมีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นขนาดรูปร่างสีกลิ่นที่เราแตกต่างกันไปนะครับเราเรียกวัตถุต่างๆเหล่านี้ว่าสสารนั่นเองนะครับส่วนคำว่าสารที่เราคุ้นเคยนั้นเราจะใช้เรียกสารที่มีสมบัติจำเพาะเจาะจงอย่างเช่นน้ำตาลทรายเกลือหรือว่าแอลกอฮอล์นั่นเองนะฮะ อย่างในรูปนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับก็คือน้ำตาลทรายนะครับมีลักษณะเป็น ก้อนนะครับมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับสีน้ำตาลนั่นเองนะครับเหมือนพื้นทรายเหมือนเม็ดทรายนั่นเองเนาะส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นเกลือนะครับมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับสีขาวๆนะครับอันนี้คือเกลือ วัตถุต่างๆนะครับที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยจะมีรูปร่างขนาดสีที่แตกต่างกันไปนะครับแต่วัตถุต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่มีสิ่งที่เหมือนกันก็คือเป็นสิ่งที่มีมวลและต้องการที่อยู่นะครับซึ่งเราจะเรียกว่าสสารนะครับ โดยสสารรอบตัวเรานั้นน่ะสามารถจับจำแนกได้เป็น3สถานะก็คือ 1. ของแข็ง 2. ของเหลว 3. แก๊สนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ น้ำแข็งนะครับน้ำแข็งเนี่ยมีสถานะเป็นของแข็ง นะครับ น้ำมีสถานะเป็นของเหลว ไอน้ำมีสถานะเป็นแก๊สนั่นเองนะครับ2นะครับสมบัติของของแข็งของเหลวและแก๊สนะครับ สสารที่อยู่รอบตัวเรานะครับนอกจากจะมีทั้งขนาดรูปร่างกลิ่นสีที่แตกต่างกันไปแล้วนะครับ สสารยังมีสถานะที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับอย่างเช่นมีทั้งของแข็งของเหลวและก็แก๊สนะครับ อย่างเช่นเหล็กนะครับเหล็กเนี่ยมีสถานะเป็นของแข็งนะครับน้ำมีสถานะเป็นของเหลวอากาศมีสถานะเป็นแก๊สนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูการจัดเรียงอนุภาคของแข็งกันบ้างนะครับ ก้อนหินเนี่ยเป็นสสารที่อยู่ในสถานะของแข็งนะครับซึ่งของแข็งมีอนุภาคเรียงชิดติดกันนะครับอย่างหนาแน่นดังนั้นของแข็งนะครับจึงมีรูปร่างและปริมาตรคงตัวนะครับไม่เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆนะครับก็คือสมมุติว่าถ้านักเรียนมีแก้วน้ำอยู่1ใบนะครับแล้วนักเรียนต้องการใส่หินนะครับใส่หินนั้นนะลงไปในแก้วน้ำให้เต็มนะครับ หินที่นักเรียนใส่ลงไปนั้นมีรูปร่างและขนาดที่ไม่เหมือนกันนะครับ มีปริมาตรที่ไม่เหมือนกัน แต่เมื่อเรานำหินนั้นใส่ลงไปในแก้วนะครับ หรือภาชนะที่บรรจุเรียบร้อยแล้วนะครับ หินนั้นนะครับ หินพวกที่เราใส่ลงไปนั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและปริมาตรนะครับ รูปร่างและปริมาตรของหินนั้นจะยังคงเป็นแบบเดิม ก่อนที่เราจะเอาไปใส่ในแก้วนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นการจัดเรียงอนุภาพของของเหลวนะครับ น้ำเนี่ยเป็นสสารที่อยู่ในสถานะของเหลวนะครับ ซึ่งของเหลวเนี่ยมีช่องว่างระหว่างอนุภาคอยู่ด้วยนะครับทำให้อนุภาพของของเหลวเนี่ยมีอิสระในการเคลื่อนที่นะครับ ดังนั้นของเหลวจึงมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามรูปร่างของภาชนะที่บรรจุนะครับ แต่ว่าก็ยังคงมีปริมาตรเท่าเดิมนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้านักเรียนมีน้ำอยู่นะครับ และนักเรียนนำน้ำนั้นเทใส่แก้วนะครับ เทใส่ขวดน้ำหรือว่าเทใส่ถังน้ำนะครับ น้ำที่เราตักใส่เข้าไปนะครับ ก็จะมีปริมาตรเท่าเดิมนะครับ แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงตามขนาดของและรูปร่างของภาชนะที่เราบรรจุนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือการจัดเรียงอนุภาพของแก๊สนะครับ อากาศเนี่ยเป็นสสารที่มีลักษณะเป็นแก๊สนะครับ มีสถานะเป็นแก๊สนั่นเอง ซึ่งมีรูปร่างและปริมาตรเปลี่ยนแปลงไปตามรูปร่างและขนาดของภาชนะที่เราบรรจุนะครับ เนื่องจากแก๊สเนี่ยมีช่องว่างระหว่างอนุภาคมากนะครับ จึงทำให้อนุภาคของมันอยู่ห่างกันนะครับ ดังนั้นอนุภาคของแก๊สจึงสามารถเคลื่อนที่ไปทั่วทุกทิศทุกทางทั้งภาชนะที่เราบรรจุได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือ แก๊สเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องของสสารรอบตัวเรานะครับ สวัสดีครับ